สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะนี่ค่ะ ตอนนี้แม่เพนมา หาซื้อหอมอยู่ที่ตลาดหนองหลวงเนาะค่ะ พอดีมาเจองานค่ะ งานแห่กระทงค่ะ มื้อแลงเพิ่นจะมีการ ลอยกระทงอยู่ที่หนองหลวงเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนวิทยาหนองหลวงค่ะ เด็กๆน่ารักกันทุกคนเลย วันนี้วันที่27เนาะค่ะ มื้อแลงอยู่สว่างก็จะมีเนาะค่ะ งานลอยกระทงแล้วก็ อยู่หนองหลวงก็มีเนาะ ส่วนอยู่ที่ตำบลบงเหนือของ อันอยู่บ้านบากเนาะก็ได้ไปแล้วอ่ะแล้วไปแล้วเฮ็ดก้อนหมูเนาะ เฮ็ดก้อนหมูค่ะอ้าวฟ้อนอ้าวเพิ่นฟ้อนสวย สวยมากค่ะ เอาได้มีโอกาสมาฮอดก็เลยถ่ายบรรยากาศมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวยงามแห้งเนาะแต่ว่าอยู่บงเหนือค่ะเจ้าจะบ่ได้จัดงานใหญ่ปานนี้เนาะ อ๋อ สวยค่ะ คุณชายกระทงค่ะ เด็กๆเด็กๆโรงเรียนอะไรไม่มีป้ายเลย ไม่มีป้ายเลย เด็กน้อย เอ๊ะน้อง แต่คนน่ารักเนาะ พอดีมาเจอพอดีเนาะ มาหอดกับพอดีเห็นเพิ่นถ่ายพอดีก็เลยมาถ่ายเอาน้ำกันค่ะ งามค่ะเหมือนแล้วบ่ ขบวนยังอยู่เนาะขบวนยาวอยู่เด้เนาะ ก็อาจจะมีหลายบ้านหลายโรงเรียนเนาะมาแห่น้ำกัน กระทงนี่งามค่ะ ว้าวใหญ่จังเลย ไปลอยมันสิบ่งดบ่ลมสิบ่พัดงดบ่ค่ะ งามค่ะ สูงแท้เนาะ ลมสิบ่พัดโงดบ่เนาะ ยังหลายขบวนอยู่เด้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านอหย่างบ่เห็นป้ายเลยค่ะ ไม่เห็นป้ายเลย ค่ะแล้วค่ะเจ้าจะแห่ไปหาอบตพุ่นแล้วเนาะ อยู่ที่ ริม หนองหลวง นั่นค่ะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากมาตอนเนาะ โอ้สวยงามค่ะ มีแต่คนสวยๆใส่สินผ้าข้ามเนาะ ที่หนองหลวงเขาเจ้าจะจัดทุกปีเนาะ อยู่ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเนาะ เขาเจ้าจะจัดทุกปี แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ฮู้เลยว่ามื้อนี้เขาเจ้าจัด มันนี่ใส่มื้อนี้เนาะบ่ได้ถามเขาเจ้าบ่ได้ถามญาติ ที่ว่าอยู่หนองหลวงเนาะบ่ได้ถามเพิ่นเลย นี่ค่ะ ยังมีอีกขบวนใหญ่หนึ่งคนข้างหลังมาอยู่ค่ะ ยังมีอีกขบวนค่ะ นู่นมาแต่ไกลนะ ยังยาวอยู่เด้อนี่ ยังหลายขบวนอยู่ ลอตเตอรี่มีตัวไหนมั่งคะ ดังตัวใดเนี่ยนี่
ดัง 0550 0330 ก็มาอันดับหนึ่งก็เป็นตัวนี้ 193139
แม่นบ่ แต่ว่าบ่มักดอก <laughs> แต่ว่าบ่มักดอก อันเพิ่นมีหก มี 946 บ่
946
946 946 มีไหม 45 บ่มี 46 เลย ว้าว นั่นเห็นบ่ เจ้าว่าแต่ตัวนี้ดัง ตัวข่อยหาบ่มีเลย 46 บ่มีจักใบเลย ว้าว
46 จ้ะ
บ่มีจักใบเลย เดี๋ยวไปเบิ่งแผงนั่นดีกว่า
จ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ รางวัลที่ 1 ให้แน่ค่ะ รางวัลที่ 1 ให้แน่ 946 มีบ่ค่ะ เอฟซี หาซอยกันแน่ เป็นเลขฝันของพี่พหัสเนาะ เพิ่นฝันหาเห็นหลวงปู่มั่นเนาะ ยกป้ายขึ้นว่า 946 ว่าซั่นเนาะ แต่ว่า 46 มันออกไปเลขลาวมื้อนั้นแล้ว แต่ว่าอาจจะบ่แน่เนาะ เพราะว่าเป็นเลขกบเนาะ เลขกบ กบเข้าบ้านแม่เพ็ญ เพิ่นอาจจะมาให้โชคเฮาก็ได้เนาะ เลขกบ 46 แล้วก็ 64 แล้วก็อัน 24 เนาะ มีแต่ 446 บ่มี 946 946 946 บ่มีค่ะ 946 มีแต่ 694 มีแต่ 694 เอาอันนี้ก็ได้เถาะ จะกับ 246 946 ไม่มีเลย มีแต่ 694 946 มีไหม มีแต่ 846 นี่ 742 มีแต่ 247 742 มีไหม 42 ไม่มี ไม่มี 41 43ไม่มี 42เลย
ครับ
42บ่มีเลย
ครับ
อ๋อ
หมดครับ
หมดแอดแลดบาทนี่ โอ้ยตายแล้ว 742 247มีไหม มีแต่26 624มีแต่247นี่เอานี้ก็ได้ ค่ะ โอเคค่ะ ขบวนอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมาจ่ายเงินเด้อเอาไว้ให้หนูถ่ายเก็บก่อนแป๊บนึงนี่ค่ะอันนี้ แม่เพนได้ลอตเตอรี่3ใบเนาะ เพราะว่าตัวที่ซอกหาบ่มีเนาะค่ะ ซอกหา742แต่บ่มีเนาะมีแต่472เนาะแล้วก็6 946บ่มีเนาะมีแต่694เนาะ ก็เลยได้แค่นั้นล่ะค่ะเนาะลอตเตอรี่แม่เพ็ญ หาหยิบเอาค่ะ ผ่อนบ่มีเสียงเพลงค่ะ <laughs> เครื่องเสียงดับ เครื่องเสียงดับ นี่ค่ะนี่ค่ะสวยๆค่ะโรงเรียนบ้านโคกดินแดงค่ะเนี่ยสวยมาใส่ชุดสีสวยสีหวานแหววเลย เนาะ ใส่ชุดสีหวานแหววเลยนางป้าย สวยมาก คุณครูเป็นคนถือรูป สายาลักษณ์ บ้านโคกดินแดงพี่ กระทงของบ้านโคกดินแดงค่ะนี่ค่ะ สวยปะค่ะ เจ้าหมูน้อย ถือกระทง แดดร้อนผู้ใดก็หนาหยีหนายุ่ย แดดร้อน แดง บ้านหนองผือ จะเป็นบ้านหนองผืออ๋อ <laughs> ทั้งถือกระทงทั้งกินไปน้ำบ่เนาะแซ่บบ่ <laughs> ถือกระทงนั่งกินน้ำ
ดีรถพ่วงกันไง
ลอยกระทงโรงเรียน บ้านหนองยางชิน อันนี้จะเป็นของบ้านหนองยางชิน เมื่อกี้หยุดชะงักเพราะว่าเครื่องเสียงดับ <laughs> เดินต่อเดินต่อ แดดร้อน <laughs> โอ้ยเป็นตาซัง น้อยๆสีชมพูนี่ <laughs> ดูบ้านโคกสำราญ บ้านโคกสำราญ หมู่อะไร โอ้กระทงงามเนาะ กระทงสวย มาทำไม มันห่างกันหลายเด้นี่ สิเบิ่งเด็กน้อยฟ้อนนี่ เอิ้นเขาเจ้า เออ อันนี้ก็ยังไคแน่เนาะ อันนี้ของบ้านไหนนี่ อันนี้ของกระทงนี่เป็นของบ้านโคกสำราญบ่
จ้า
อ๋อ ต่อไปบ้านนี่หยังนั่นเนาะ อ๋อ บทฟ้อนนี่ก็ของโคกสำราญบ่ เด็กน้อยฟ้อนนี่นะ
จ้า
อ๋อ
อันนี้นี่แหละ นี่แต่มันโคกสำราญมากเลย จะไปมากเลย
ไปนี่ แล้วก็ฮอดกระทงนี่บ่ ฮอดเด็กน้อยฟ้อน อ๋อ โอ้ย ก็แล่นซ่าๆ ในท้อเนาะ มีงานปานใดก็ได้เนาะ แล่นเร็วว่าซั่นรถก็ได้ นี่เนาะ เครื่องเสียงได้แล้วอยู่นี่ โอ้ย เขาเจ้าม่วนแฮงค่ะ เห็นบ่ เครื่องเสียงได้แล้ว เขาเจ้าม่วนแฮง เมื่อกี้เครื่องเสียงดับ ฟ้อนได้ดอกว่าซั่น งามงาม งามงาม โอ้ เมื่อกี้บ่ได้ถอดกุญแจมอไซค์ซ้ำ เดี๋ยวถ่ายหน่อยหนึ่งให้เบิ่งแล้วพ่อ เริ่มถอดกุญแจมอเตอร์ไซค์ค่ะ นี่ค่ะ สวย โอ้ย ฟ้อนงามงาม เพิ่นเอากระทงไปประกวดอยู่นินสาบ่ เพิ่นได้ประกวดกระทงอยู่บ่ บ่ เออ นั่น เออ ม่วนม่วนม่วน เอา โอ้ย ม่วน เอา เอา ยาวยาว นางรำก็ม่วนแฮง เอา เออ สิเนาะ จังสิแม่นแห่ เมื่อกี้บ่มีเครื่องเสียง เขาเจ้าฟ้อนในดอกว่าซั่น ม่วนม่วน แน่ เย้ ตบมือให้เลยค่ะ เนาะ เก่งมาก แล้ว พู้น ขบวนยาวไปพู้นเนาะ ม่วนม่วนม่วน ยาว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  โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ